เครือเจริญภัณฑ์ร่วมสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ยากไร้ ปี 2567 วันที่ 9 เมษายน 2567 เวลา 11 นาฬิกา นางจีรนุช แสงแดงชาติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบางพึ่ง นางสาววราลักษณ์ เก่งงามพยาบาลวิชาชีพปฏิบัติการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบางพึ่ง นำเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอพระประแดง พร้อมเจ้าหน้าที่เครือเจริญภัณฑ์ CPF นำข้าวสารอาหารแห้งพร้อมเงินจำนวนหนึ่งมอบให้แก่นางสาวบุญมีแซ่ตัน อายุ 78 ปีบ้านเลขที่ 86/2 หมู่ 5 ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งมีโรคประจำตัวโรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง และโรคภูมิแพ้ ปัจจุบันพักอาศัยอยู่บ้านคนเดียว เดิมเป็นบ้านพี่สาว พี่สาวเสียชีวิต โดยมีเพื่อนบ้านคอยแวะเวียนมาดูแล และช่วยเหลือพร้อมอสม.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบางพึ่ง คอยเข้ามาดูแลทางด้านสุขภาพตามกำหนดเวลา เพื่อส่งเสริมด้านคุณภาพชีวิตที่ดีของกลุ่มผู้สูงอายุ และยากไร้ให้มีสุขภาพที่ดีตามโครงการเครือเจริญภัณฑ์ร่วมสงเคราะห์ผู้สูงอายุที่ยากไร้ ปี 2567 นางสาวบุญมีแซ่ตันน้ำตาคอกล่าวด้วยความตื้นตันใจที่ยังมีคนใจบุญมาคอยดูแลและช่วยเหลือ ขอบคุณทุกๆคนทุกๆหน่วยงานที่ได้เมตตาให้ความช่วยเหลือนำสิ่งของมอบในครั้งนี้ ภาพ ข่าว Street news
ความดัน
อืม
ทีมข่าวภูมิภาค
เป็นมานานยัง
ก็หลายปีแล้วค่ะ
อ๋อความดันและอะไรอีกฮะ
ความดันไขมัน
อ๋อ
แล้วทีนี้เริ่มจะเป็นภูมิแพ้เนี่ย
อ๋อ จะพักอยู่คนเดียว
ค่ะ
อ๋อทางอนามัย ได้ร่วมกับทางซีพีเนี่ยนำของมาช่วยรู้สึกยังไงครับ
ดีใจมากเลยค่ะ
อ๋อ ตรงนี้ก็ช่วยเราได้
ภูมิใจมากเลย
อืม อยากจะฝากอะไร ทางอนามัยบางพึ่ง อ่า
พูดไม่เป็น
อ่า
<laughs> ดีใจเนี่ย
อืม อืม
เนี่ยคุณหมอเมื่อกี้ ก็ดูมาเนี่ยแกก็ดีนะ
ก็จะมาดูอยู่ประจำ
มา
อืม
ปู
อ่า อยากจะฝากขอบคุณเขาไหมครับ
อยากค่ะ
อ่า
ขอบคุณทุกคนเลยเนี่ย
อ่า
ที่ให้ความเมตตาเนี่ยผู้ยากไร้
ครับ
ใจค่ะ